โอเคคู่นี้ครับ แปดสิบห้า เอ เก้าสิบ บี พร้อม แท็กเอเบอร์หนึ่งสนามครับไปสนาม
วรุษครับจากเอกป่าตองเช่นเดียวกันนะครับทีมแข่งทีมนี้ทีมดังของจังหวัดภูเก็ตเลยเอกป่า ส่งแข่งล้ม
Track A track B พร้อม เบอร์สาม track A นะครับฟาว track B เบอร์สี่ทำเวลาไป ห้าจุดศูนย์เจ็ดเก้า ครับ
พี่บีครับพี่บีพีบี Racing ช็อปของเราเองเบอร์ห้าอยู่ track A นะครับ ส่วนเบอร์รบกวนท่านผู้ชมนะครับ พร้อม ไม่พร้อมนะครับ
Track A track B พร้อม เบอร์หกนะครับ track B ฟาวเบอร์หก track B ฟาวมาดูเวลา track A นะครับเบอร์ห้า
ครับ เจ็ด เอ แปด บี เจ็ด เอ แปด บี เบอร์เจ็ดครับวรายุทธหรือเจ้าแม่
ตู้
track A ธรรมดา ห้าจุดสามสามสี่ ครับ ส่วน track B ธรรมดาพอแล้ว สี่หมื่นแปดพันบาทนะครับโมเดียวกันเรียบร้อยเลยนะครับ เก้า เอ สิบ บี นะครับ
โอเค
เก้า เอ สิบ บี นะครับ เบอร์เก้าครับจากเบิร์ดคลองคุมดวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่วนเบอร์สิบครับช่างดำภูเก็ตครับสุราษฎร์นะครับสุราษฎร์
เอ
track A ภูเก็ต track B
บี พร้อม เบอร์เก้าฟาวนะครับ
เบอร์เก้าฟาวเก้าเบิร์ดคลองคุมดวงฟาว
เราไปดูเวลา track B นะครับเบอร์สิบ
เอ็ด เอ สิบสอง บี ครับเบอร์สิบเอ็ดครับ ช่างดีครับ เดินสายแข่งขันมาทั่วประเทศแล้ว
พร้อม
โอ้โห
โอ้ บางหลงบางหลงบางหลงเกียร์ช่างตู่ทุ่งตงแล้วแล้วสี่พร้อม Track A เบอร์สิบสามทำเวลาไป ห้าจุดเจ็ดหนึ่งแปด ครับ track B เบอร์สิบสี่ทำเวลาไปห้า
ของภาคใต้เลยครับ
พร้อมครับโอเค track A track B พร้อม เบอร์สิบหกนะครับ track B ฟาว เบอร์สิบหก track B ฟาวเรามาดูเวลาเสื้อม่วงโอเค track A track B พร้อม เบอร์ละแน่นะครับหรือยูทูบนะครับยูทูบไหนไหนยูทูบไหนยูทูบยูทูบขวัญใจ
อ๋อ
นี่ยูทูบ เป็นฝรั่งคนเดียวนะครับที่พูดใต้ ไปไหนได้ยูทูบดู track B ครับยูทูบ ฮะเบอร์ยี่สิบนะ บายใช่ไหม เอาไม่บายก็ไปหาหมอเลยครับ เจ็ดเอยี่สิบสองบีดูด้วยอย่ากลับหลังนะครับ เอาเปิดทางให้รถออกด้วย
เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ เจ้าลูกวายครับจากทีมช่างป๊อป เอฟ ซี ซี ไอ หาดใหญ่ลูกวายลูกวายไม่ใช่ลูกควายครับลูกวายครับ
ลูกวาย อ๋อนึกว่าลูกควาย
ส่วนเบอร์ยี่สิบสองนะครับจากทีม เอ๋ยานยนต์จังหวัด นะครับ เอ๋ยานยนต์นะ เอ๋ร้องไงเอ๋ร้อง
โอเค ยี่สิบเอ็ดเอยี่สิบสองปีนะครับคู่นี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอเคพร้อม โอเคนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ด track A ทำเวลาไป ห้าจุดแปดห้าห้า นะครับ track B เบอร์ยี่สิบสอง